สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจ้าของแทบเป็นลม ผู้เช่าซกมก ขยะล้นค้างค่าไฟเป็นหมื่น ขี้แมวเต็มห้อง เพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 3 ได้โพสต์ภาพห้องเช่าที่เต็มไปด้วยขยะ สภาพดูแล้วไม่เคยทำความสะอาด ทิ้งข้าวของรกเต็มไปหมด ส่วนอีกห้องผู้เช่าก็ทิ้งกระบะทรายแมวไว้เต็มห้อง แถมยังมีขี้แมวซึ่งดูจากภาพแล้วกลิ่นแทบจะลอยออกมา โดยระบุข้อความว่าอยู่ไปได้ไง ซกมกสกปรกมาก แฮชแท็กปทุมธานี สอบถามหน่อยครับ ผู้เช่าค้างค่าไฟ 14,000 บาท ค่าน้ำ 800 บาท ค่าเสียหาย 30,000 กว่า ทำไงได้บ้างครับ ฟ้องได้ไหม มีสัญญาเช่า อันนี้อีกห้องหนึ่ง ภาพที่ 5 ที่มีกระบะทรายแมว แต่ค้างไฟไม่เยอะ แต่ห้องแรกเยอะ ค้าง 14,000 ครับ ห้องแรกผู้ชายเช่าครับ ห้องที่มีแมวผู้หญิงเช่าครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ